นี่น้องแมวครับ รักอยู่กับฉัน ควงคู่กันให้ขับเปออยู่ ทำโมคุยโต อวดโกเป็นคนมั่งมี แต่งตัวเชิดชายเชื่อนใจชายเหลือที่ อยู่กันไม่ถึงหนึ่งปี คนดีก็คิดหักหลัง พ้นจากอกฉัน เธอก็หันไปขับสีตรอง โอ้แม่เนื้อทอง เห็นเธอควงคนชื่อดัง หน้าตาล่อเลาเขาว่าเป็นชาวฝรั่ง หนึ่งปีพบเธออีกครั้ง เธอนั่งรถเบนซ์เล่นลม โชคช่างดี มีคนรับช่วงต่อไป เธอเปลี่ยนผู้ชาย มากมายเหมือนเปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนคู่คนไหน ได้รถไม่เชยชม ปล่อยตาม อารมณ์ ไม่นานคงคมคืนใจ นับจากวันนี้คงไม่มีรถขี่อย่าเคย มองเห็นชามเชยตัวเอ๋ยนึกว่าแค่ไหน เลือกได้เลือกดี แม้แท็กซี่